ทะเลาะกันก่อน
นี่ตรงนี้แหละที่เดียว
อืมต้องสูบหนึ่งเนาะ
ซ่อมรถนิสสันไม่จบครับช่างยนต์สี่คนครับ อืม อันนี้หัวหน้าศูนย์ อันนี้เด็กศูนย์ อันนั้นระดับผู้จัดการศูนย์ครับ แล้วไม่จบโอ้เลิกเถอะเลิกเป็นช่าง อย่าบอกใครไปจบช่างยนต์อายเขา ไหนรู้วิเคราะห์ว่ายังไงเมื่อกี้บอกมา
อ๋อ
อย่าเอานิ้วนั่นนี่
มันบอก
เอออย่าเอานิ้วกลางเอานิ้วชี้สองอย่า
อ่ะอันนี้นี่ อันนี้เหรอ
อืมอย่าเอาตัวนั้นมีคนทำแล้ววันนั้นอะมันจะขาดอยู่มาเก้นก็ดีอยู่มันเสียตรงไหนล่ะน้ำมันพุ่งบ่
นี่ไง ก็บอกว่ามันรั่วนี่ไง นี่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 เห็นไหมนี่
ไหนรั่วตรงไหน อีรู้ได้ไงว่ารั่ว
ถ้าไม่รู้เขาจะลื้อวะอียู่ดีเขาจะมาลื้อเล่น
อ ไม่จริ ไม่ใช่หรอกมันไม่รั่วหรอกมันก็ดีๆอยู่เนี่ยเห็นไปไหนเนี่ยไหน
นี่เห็นไหมตัวนี้ นี่ เห็นไหมนี่
อืม
เออดังนั้นผมจะได้ใส่ของเก่าไปคืน
อันนี้อันนี้เก็บไว้นะเก็บไว้เนี่ย
ผมขี้เหนียว
อันนี้ของแท้บริษัทเลยนะนี่
อันนี้เก็บไว้นะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่บิ๊กเอ็มผม
อันนี้ของแท้บริษัทเล้ย
โอ
อยากได้อยู่
ผมให้
เอออยากได้อยู่
ผมไม่เอาหรอก ผมไม่อยากได้หรอก
เนี่ย เฮ้ยฝาสูบมันทะลุนี่ดูนี่มีรูอยู่นี่ เนี่ยทะลุข้างล่างเลยนู่นน่ะรูนู่น
อืม
โอ้โหเปลี่ยนฝาใหม่ครับอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้หรอก
รูพรุนไหนดู
อืมเป็นฝาใหม่ โอ้ยใช้รถมา 20 ปีไม่เคยซ่อม เอ๊ะแล้วบอกรถไม่ดี โอ้วันนี้ วันนี้เจ้าของยางมาเอายางไปแล้วครับวันนี้ เกือบขายแล้ววันนั้นอ่ะ ถ้าช้ากว่านี้ขายแล้ว นี่เขามาเอาไปแล้วครับ